เกมนี้เป็นเกมที่พลาดอะไรเล็กๆน้อยๆมากครับ แต่ว่านำมาสู่ความพ่ายแพ้ ผมดักอยู่ในพุ่มนะครับ แล้วแก๊กเดินมาแต่ว่าผมกด execute ไม่โดน ให้ผมต้องสไลด์ตามไปเก็บงาน แล้วผมก็ตุย มอทอสเข้าไปสับโกเวล่าครับ แล้ว execute พร้อมกันแต่ว่าผมได้ และผมยังตามไปเก็บแก๊กมาได้อีก อันนี้คือจังหวะจะซวยนะครับ บวกกันอยู่ตั้งนานแต่พี่แก๊กไม่ดูด สอง คนนั้นแต่มาดูดผมคนเดียวเหลือจะเชื่อ ถ้าดูจากสกอร์เกมค่อนข้างสูสีครับ แต่พี่ยอนเขาเกิดจัดยังไม่ตายเลยสักตัว ผมก็เลยพยายามเข้าไปเก็บ shutdown ครับ อย่างน้อยเพื่อหยุดการเล่นของยอน แม้จะแลกด้วยชีวิตของผม ทีมเราตีมังกรอยู่ครับ แล้วไม่มีใครไปไล่ฝั่งข้าม ผมก็เลยพยายามเข้าไปทำหน้าที่นั้น แล้วทีมเราก็เปลี่ยนโฟกัสไปโฟกัสที่คนก่อนครับ เพราะว่าฝั่งข้ามก็ไม่ได้มาครบ ทีล่าที่ดักอยู่เข้าไปเก็บฮายาครับ ผมพยายามช่วยแล้วแต่มันไม่ทัน มอทอสที่กำลังจะ warp กลับบ้านแต่เห็นโกเวล่ามาแหลมแบบนี้ก็เลยเข้าให้ผมก่อนทำให้ผมได้โอกาสลำโกเวล่าแบบฟรีๆเลย ฝั่งข้ามเห็นทีมเราโผล่ล่างเยอะครับ แล้วเข้าไปลุมมอทอสแบบเต็มที่ แต่ว่ามอทอสหายเร็วเกินครับ ยอนยิงอย่างแรงอ่ะผมที่เข้ามาตามก็เกือบซวยครับ โชคดีที่มี execute เลยทำให้รอดจากช็อตนี้มาได้ แล้วเวเลสก็มาปิดงาน กลายเป็นช็อตนี้ผมหล่อเลยครับ เพื่อนก็เลยพิมพ์ชม ทีมเราเหลือกัน สี่ คนครับ ผมก็งงว่าทีมเราทำไมไม่มารวม แล้วดูช็อตนี้ครับ รถถังมันเข้าไปแล้วนะโดนป้อมยิง เวเลสก็พยายามเข้าไปไล่แพนด้าให้ แต่ว่าฮายาเตะวิ่งไปบน ผมถามไปว่าเพื่อนไม่ตีบ้านฮายาเลยถามผมกลับว่า creep เข้ายัง ก็ creep มันเข้าแล้วไงเพื่อนก็เลยถาม แล้วช็อตงงก็เกิดขึ้นครับ อยู่ดีๆพี่มอทอสกด skill หนึ่งมายืน warp หน้าป้อมแรก แล้วทีนี้เขาก็ไม่ยอมออกมาจากป้อมครับ จริงๆ ถ้ามอทอสออกมารับ skill ให้ผมก่อน ผมค่อยเข้าไปลำเนี่ยผมว่าไหวนะ แต่เหมือนดวงผมจะซวยหรือเปล่าครับเนี่ย คือแบบบทจะแพ้ยังไงก็แพ้แบบนี้ผมต้องไปสายมูแล้วไหม